ก็ตอนนี้เห็นแต่ข่าวนะ แต่อยากจะไปดูจริงๆที่ที่สำนักงานกองปราบปรามนะ ว่า ไปที่เดียวกับครูเลย
ที่เดียวกันเลย
ใช่ครับ ถ้าความจริงก็คือความจริงเสมอครับใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่า เอ่อเขามีประจักษ์พยานชัดเจนนะครับเท่าที่ดูที่ติดตามข่าวอยู่ ใครทำยังไงก็ได้รับกรรมอย่างนั้นครับ
ติดตามข่าวมาช่วงสองสามวันนี้เห็นพฤติกรรมทนายตั้มเขา แปลกไปเลย
ก็ดูสีหน้าสีหน้าเคร่งเครียด สีหน้าแปลกๆไปนะครับปกติจะเป็นคนที่ ออกสื่อแล้วเขาจะออร่าหน่อยแต่ตอนนี้ก็ว่าว่าไปตามกรรมนะคนทำยังไงก็ได้ใช้ใช้กรรมของเขา นะครับขอให้ท่าน ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับว่าคนเราเนี่ย ทำยังไงก็ได้รับสิ่งนั้นนั้นจริงๆนะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงทนายตั้มไหมฮะ
อยากจะฝากถึงทนายตั้มว่าทำกับครูปรีชาไว้เยอะ ทำกับครูปรีชาไว้มากมาย เป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าและเป็นสิ่งที่ดี มีไหมครับ อยู่คนคนหนึ่งอ่ะ เป็นทนายอ่ะ ให้ลูกความอ่ะฟ้องพยานสิบปากเรียกสิบล้าน พยานคือผู้บริสุทธิ์ พยานเขาจะมีเงินที่ไหนมาให้คุณต้องสิบล้านคนละหนึ่งล้าน คุณต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมไม่ใช่ว่าเออพยานเขาไม่มีแล้วขู่เข็นเขาแล้วล่าสุดเนี่ยให้พยานทุกคนที่ไม่มีเงินจ่ายให้ไปขอโทษลุงจรูญ ใครขอโทษแล้วไม่เอาเรื่องพยานก็วิ่งไปเลยไปขอโทษเพราะเขากลัวไงเขาเป็นชาวบ้านแต่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์และเขาเห็นจริง แต่บังคับเขาไง บังคับทางอ้อมไง กูอยู่ในเหตุการณ์เลย
เอาเงินมาขู่
บอกเลยว่าคนไหนไม่อยากเสียตังค์คนไหนคนไหนที่คิดว่าตัวเองอ่ะ อยากหยุด กลัวเสียเงินเสียทองไม่มีเงินทองเนี่ยให้ไปรับไปไปขอโทษลุงจรูญ แล้วพยานเขาก็ไปเขาเป็นชาวบ้านไงครับ ไปที่เขาบอกว่าไปเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาเขาผิดเขาถูกนะไปเพราะเขากลัวกลัวเสียเงินสิบสิบล้านคนละล้านแต่ว่าคนละล้านและคนละหมื่นคนละแสนเขายังไม่ค่อยมีเลยนะครับเขาทำทำเขาเป็นชาวกินข้ามเขาเป็นคนดีเขาเป็นผู้บริสุทธิ์สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะเข้าตัวคุณหมดเลยครับ
คิดว่าเรื่องของวันนี้เป็นผลกรรมไหม
เป็นผลกรรมล้วนๆฉะนั้นทนายตั้มมีอะไรดีๆก็งัดมาได้เลยครับ วันนี้ คิดว่าคนอย่างทนายตั้มเนี่ยนะครับทำสิ่งไม่ดีมาเยอะ โดยเฉพาะครูปรีชาหวยสามสิบล้านเนี่ยโดนมาเยอะเลยครับ
เจ๊คิดว่าเรื่องหลายๆอย่างเนี่ย การกระทำของทนายสิทธาบ่งบอกมาแล้วว่า คุณเป็นคนยังไงนะคะถามว่าเจ๊ดีใจไหมจริงๆเจ๊ไม่ได้เป็นคนที่เหยียบคนซ้ำนะคะแต่เจ๊บอกแล้วว่าถ้าใครทำไม่ดีก็ได้รับผลของการกระทำ อันนี้เจ๊บอกเลยนะแล้วก็ก็อยากให้ คนที่ดูข่าวได้หลายมุมมองให้วิเคราะห์ให้ดู เวลานะมันพิสูจน์คนได้ อันนี้เจ๊ ถามว่าเจ๊ดี
อืม นะคะ แม่ก็สวัสดี สวัสดีซีลาเด้อ มันก็มีข่าวเยอะ มันผสมผสผสานเข้ามาเนาะ มันก็ให้มีหลายๆข่าว เออเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์นะในในในคลิปในไลฟ์สดแม่เมื่อกี้ก็บอกว่า แม่ คุณปรีชาครูปรีชาเขาพูดอะไรถึงทนายตั้ม อ่าแม่ก็เลยมาหาข้อมูลเพื่อที่จะทำข่าวให้ฟัง ก็ตามนี้เลยอ่า ใครทำอะไรต้องได้อย่างนั้น กฎแห่งกรรม ยุติธรรมกว่ากฎไหน ก่อเหตุใด ผลไม่แปรผัน บาปกับบุญติดตามตัวทุกชีวัน สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม ก็ เหมือนครูปรีชาพูดเนี่ยแม่ได้ข้อคิดอะไรรู้ไหม อ่าได้ข้อคิดว่า พยาน พยานเขาก็คือผู้บริสุทธิ์เพราะเขาไปเป็นพยานไงเขาก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่าเขาอาจจะเห็นเหตุการณ์ ทีนี้ อ่าจะให้ให้ผู้เอ่อ ให้ลุงให้ลุง อ่าลุงที่ ฟ้องร้องเอ่อฟ้องร้อง เกี่ยวกับลอตเตอรี่น่ะ ให้ไปฟ้องพยาน เออสิบคนก็สิบล้าน อย่าว่าแต่สิบล้านเลยหนึ่งพันเขาก็ไม่ค่อยจะมีหรอกพยานน่ะเขาไม่ใช่คนรวยอันนี้แม่ก็มองว่าเป็นเรื่องใจร้ายนะคะแล้วก็วันก่อนแม่ฟังครูปรีชาพูดว่า ตอนไปขึ้นศาลน่ะ อ่า ลอตเตอรี่น่ะมันมันจะใส่ซองพลาสติกไงอืมครูปรีชาแกบอกว่าแกจับซองพลาสติก แต่แกไม่ได้จับลอตเตอรี่ข้างใน แกว่าอย่างนี้ แต่พอไปขึ้นศาลเวลาไปพิสูจน์ในชั้นศาลนะเขาไม่ได้เอาซองซองพลาสติกไป แต่เขาเอาลอตเตอรี่ในซองพลาสติกไปพิสูจน์ในชั้นศาลมันเลยไม่มีลายมือแก ทำให้แกเป็นคนผิด ประมาณนี้เพราะไม่มีหลักฐานชี้ชัด แล้ว เออแม่ก็ว่าดูข่าวทนายตั้มก็ได้ความรู้ นะคะ แม่ก็ไม่ได้ทำข่าวซ้ำเติมอะไรทนายตั้มเพราะแม่ไม่ได้มีปัญหากับทนายตั้มแต่ว่าเราก็เล่าตาม ตามตามข่าวเนาะเล่าเล่าตามตามข่าวที่อ่า อืมที่ที่มันมันเกิดขึ้นจริงเล่าจากแฟ้มข่าวก็แล้วกัน เออเขาบอกว่ามันยังมีอยู่คำพูดหนึ่งที่ทนายบอกว่า ทำไมไม่จับผมตั้งแต่อยู่หน้าบ้านปล่อยให้ผมขับรถออกมา จะถึงจังหวัดสระแก้วบอกอีกหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลก็จะเข้ากัมพูชาแล้ว อ่าอันนี้แม่พูดจากข่าว อ่า ทุกคนก็ต้องสงสัย ว่า ทำไมไม่จับตั้งแต่ทนายออกจากบ้าน อันนี้ก็เป็นความรู้ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้โดยเฉพาะแม่หญิงก็ไม่รู้ ทำไมเขาไม่จับทนายตั้งแต่ขับรถออกจากบ้าน เพราะหมายศาลยังไม่ออกหรือคำสั่งศาลนะ ยังไม่ออกว่าให้ให้จับ เออ เจ้าหน้าที่เขารู้แหละว่าวันนี้หมายศาลจะออกแต่ไม่รู้จะออกตอนไหนเขาก็เลยประกบไว้ก่อนป้องกันหนีไง อืม ทีนี้พอเขาขับรถประกบไปเรื่อยมันออกนอกเส้นทางไปแล้ว เขาว่าเขาว่าตำตำรวจพูด ที่ในในคลิป เออ ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ แม่ไปดูช่องคุณ พุทธอภิวันเนาะช่องอมรินทร์ทีวี อ่าคุณพุทธ อ่าต้องให้เครดิต เนาะแม่เพราะแม่ไปฟังมา คุณพุทธบอกว่าที่คุณตั้มถามว่าทำไมไม่จับเขาตั้งแต่เขาออกจากบ้านปล่อยให้เขาขับรถออกมาตั้งไกลจึงจะมาจับ ตอบแทนได้เลยคุณพุทธว่าอย่างนี้เพราะหมายศาลเพิ่งออกว่าให้จับ อืม ทีนี้มันจะเป็นความรู้ยังไง เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ อยู่ๆอ่ะถ้าไม่มีหมายศาลอ่ะไปจับเขาไม่ได้นะคะ ต้องรอคำสั่งศาลนะ อ่า ถ้าอยู่ๆไปจับทนายตั้มโดยที่ยังไม่มีคำสั่งจากศาลให้มาจับ ตำรวจโดนฟ้องนะคะ โอ้แม่ว่านี่ก็ต้องขอบคุณช่องอมรินทร์ทีวีเนาะขอบคุณคุณพุทธด้วยที่ให้ความรู้กับประชาชนนะคะเออแม่ก็ว่าเออทำไมไม่จับวะปล่อยให้เขาขับรถไปตั้งไกล เพราะเขารอหมายศาล ถ้าสมมุติว่าอยู่ตำรวจจับว่าโอ้นี่นี่ทนายเขาจะออกไปแล้วอ่ะผมจึงจำเป็นต้องจับ ทนายตั้ม ฟ้องนะคะ ผิดนะคะ คุณยังไม่มีหมายศาลคุณไม่มีสิทธิ์ไปจับเขา ทุกอย่างเห็นไหมที่พวกว่าจะฟ้องฟ้องฟ้องเนี่ย ถ้าฟ้องแล้วศาลไม่ประทับรับฟ้อง เขาเอาคืนนะเขาฟ้องกลับนะคะ มันไม่ได้ง่ายนะการที่เราจะไปดำเนินคดีใครจะไปฟ้องใครแบบนี้ หลักฐานมันต้องชัดเจน กว่าศาลจะอนุมัติท่านก็วิเคราะห์ เพราะว่าไม่อยากจับแพะ บางทีมีหลักฐาน ก็ยังจับมันไม่ได้เลยบางคดีนะ โอเคทุกคนเนาะก็ ดูคลิปนี้แล้วก็เป็นข้อเป็นความรู้ นะคะให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะแม่มาหาข้อมูลว่า ครูปรีชาฝากอะไรถึงทนายตั้มเนาะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ